สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หากใครเข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเคขอโทษนะครับที่ช่วงนี้หายไปพอดีค่อนข้างยุ่งพอสมควรเลยนะครับ แต่นี่เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้สาระอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะได้ไม่ลืมกันนะ หัวข้อที่ผมจะมาพูดวันนี้คือ ยกล้อมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับผม พูดถึงข้อดีก่อนมันมีไม่เยอะเลยครับผมเท่ บางคนมองว่าเท่ ก็มีนะครับผม แต่ผลเสียที่มันจะตามมาสำหรับการยกล้อนะครับ มันจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ อย่างแรกเลยคือการผมอธิบายก่อนเวลาเราขับเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันเป็น2ล้อเนาะ เวลาเรายกล้อขึ้นมาล้อหน้าขึ้นมาปุ๊บ ข้อเสียอย่างแรกเลยพวกของเหลวทั้งหมด มันจะไม่ได้อยู่ในฐานที่สมดุลนะครับผมมันจะเอียงขึ้นและยกขึ้นนะครับผม มันจะถูกถ่ายไปทางล้อหลังถ่ายไปด้านหลังของเรานะครับ บางทีมันอาจจะเกิดการ ที่เคยมีกรณีคือลูกสูบติดเพราะน้ำมันเครื่องไหลขึ้นไปเลี้ยงไม่พอ ปั๊มติ๊กพังเพราะน้ำมันไหลไปเลี้ยงปั๊มติ๊กไม่พอนะครับผม น้ำในหม้อน้ำเกิดการพร่อง ออกหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดการเดนออกเพราะการยกล้อ มันเกิดผลเสียนะครับผมเกี่ยวกับพวกของเหลวประมาณนี้นะ และจังหวะที่เราลง ล้อหน้าลงมากระแทกปุ๊บปัง ยางลงมาโดนก่อนแล้ว ถ้ายางไม่ดีลมยางไม่ได้ยางเสื่อมสภาพยางไม่ได้คุณภาพนะครับผม อาจจะเกิดอาการยางบวมยางแตกได้นะครับผม รวมไปถึงแม็กดุ้ง จานเบรกคด รถเสียศูนย์ รวมถึงโช้คเกิดการเสียหายนะครับผมโช้คหน้า อาจจะเกิดการงอการหักการยืดยุบของสปริงที่แปลกไปรวมไปถึงซีลโช้คอะไรพวกนี้อาจจะรั่วได้นะครับผมเพราะมันเกิดการกระแทกลงมานะ รวมไปถึงลูกปืนล้อก็อาจจะแตกได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดการยกล้อเกิดการกระแทกลงมาบ่อยๆนะครับ รวมไปถึงเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับผม ข้างในมันเกิดการกระแทกการสะเทือนซึ่งปกติรถที่มันขับเคลื่อนเนี่ยถ้าจัดในตระกูล Bigbike ครับผม รอบมันสูงอยู่แล้วรอบเครื่องข้อเหวี่ยงลูกสูบมันจัดอยู่แล้วแล้วเราไปกระแทกมันอีกมันเกิดการสั่นสะเทือนเกิดการหมุนเวียนของเครื่องนะครับผม มันยิ่งส่งผลเสียไปต่างๆนานานะครับผมไม่ว่าก้านไม่ว่าวาล์วอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างนะครับ คือยกล้อ มันส่งผลเสียหลายๆอย่างรวมทั้งตัวเครื่องด้วย body ด้วยอะไรหลายๆอย่างรวมถึงง่ายๆเลยน็อตดีกว่าน็อตอาจจะคลายตัวได้อะไรได้นะครับผม หรือบางคนอาจจะถึงขั้นทำให้ตัวเองเจ็บตัวได้เหมือนกันนะกรณียกล้อลงมาแล้วทำให้ตัวเองเสียหลัก หรือว่ายกสูงเกินไปทำให้รถเหินขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าลงมาเสร็จแผ่นสะบัดทำให้ตัวเองเสียศูนย์นะครับ มันก็จะเกิดการเสียหายหลายๆอย่างได้นะครับผม ถ้าส่วนตัวผมเอง การยกล้อไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่ไม่จำเป็นอย่าทำดีกว่าแนะนำเลยว่าอย่าทำนะครับผม เพราะมันส่งผลเสียจริงๆเดี๋ยวนู่นเสียนั่นเสียนี่เสียนะครับไม่คุ้มกันเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวผมแนะนำเลยว่าอย่าครับผม อย่ายกล้อดีที่สุดนะ เพราะมันไม่คุ้มกันจริงๆกับที่ต้องมานั่งซ่อมอะไรหลายๆอย่างนะ ผมจะยกตัวอย่างของน้องในร้านละกันนะ ยกล้อรอบแรก ปั๊มน้ำมีปัญหาระบบหล่อเย็นมีปัญหานะครับผมเกิดการน้ำรั่วน้ำซึมน้ำหล่อเย็นซึมตลอดเวลานะครับผม ก็แก้ไขกันไปนะครับเปลี่ยนปั๊มนมปั๊มน้ำเปลี่ยนพัดลม เปลี่ยนพัดลมปั๊ม เปลี่ยนสายยางอะไรพวกนี้นะครับผมเปลี่ยนอะไรเบ็ดเสร็จก็ ใช้งานต่อไปยกมาอีกก็ปั๊มติ๊กพังครับผมเนื่องจากว่าน้ำมันอยู่ก้นถัง ปั๊มติ๊กไม่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงนะครับผมทำให้รถเกิดอาการวอดดับไปแล้วปั๊มติ๊กเสียนะครับ พอซ่อมกลับมาเสร็จยกล่าสุด อ่างน้ำมันเครื่องร้าวครับผม <laughs> มารู้ตอนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมขันน็อตไปแล้วแล้วน้ำมันมันยังหยดอยู่เนาะตอนแรกก็นึกว่าแหวนรองเสียเปลี่ยนแหวนรองแล้วก็ยังหยดอยู่ พอส่องไฟเท่านั้นแหละครับผม อ่างร้าวครับ เนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่ามันมีแต่ข้อเสียนะกับการยกล้อนะครับใครเลิกได้เลิกใครคิดจะฝึก ฝึกได้เล่นสนุกสนุกได้แต่ต้องรับผลเสียที่ตามมาให้ได้ด้วยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เสียแค่รถนะครับผมมันหนักสุดมันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับผม ลองศึกษาดูดีๆว่าการยกล้อส่งผลเสียอะไรบ้างนะครับบ้างจะมองว่าเท่เอยอะไรเอย แต่ลองดูผลเสียมันเยอะๆนะว่าสิ่งที่มันตามมามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม แล้วมันก็ต้องหมดไปกับการค่าดูแลรักษาที่มันมากกว่าคนอื่นเขานะครับกับการกระทำบางอย่างนะ เป็นไปได้เลิกได้เลิกเบาได้เบานะครับ เพื่อ รถจะได้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ยกนะครับผมขับคันนี้ผมจะเปิด traction อยู่ตลอดเวลาผมไม่ปิดนะครับ เพราะเคยเปิดคันเร่งสูงๆขนาดเปิด traction ของเจ้าซูเนี่ยผมจะบอกว่าเจ้าซูมันเป็นรถที่แรงค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เคยเปิด traction ปุ๊บแล้วลองเปิดคันเร่งเยอะๆล้อหน้ายังยกขึ้นมาเลยนะครับผมและ traction ก็ตัดไปนะ อันนี้ก็ เตือนเป็นให้เตือนใจนะครับผมว่า ใครจะยกล้อคิดถึงผลเสียตามมาให้เยอะๆนะครับผมมันมีหลายอย่างมากเลยนะ อย่ามองแค่ว่าเท่นะครับ ต้องพร้อมรับค่าซ่อมที่มันจะตามมาให้ได้ด้วยนะ โอเคยังไงวันนี้ผมฝากสาระอันนี้ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะแล้วผมขอฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผมร้านรับ service Bigbike ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุก CC นะครับผม ไม่จำกัด CC ไม่จำกัดยี่ห้อไม่จำกัดรุ่นนะครับผมอยากทำอะไรทักมาสอบถามพูดคุยคุยราคากันได้เลยนะครับผมถ้าโอเค นัดวันมาทำกันได้เลยนะครับผมต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยนะ เอางี้ผมจัดโปรให้ถ้าใครบอกว่าตามผมมาจากคลิปนี้ผมลดค่าแรงให้ 30% เลยอะ แค่บอกว่าดูผมจากคลิปเตือน ข้อเสียของการยกล้อนะครับผม ผมจะให้ราคาพิเศษค่าแรงลดให้ 30% ไปเลย อ่ะยังไงผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมทั้งร้านของผมทั้งช่องของผมด้วยนะร้านของผมอยู่ที่แบริ่ง48นะครับผมใครสนใจอะไรยังไงทักมาพูดคุยได้เลยนะครับผมตามลิงก์ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี่เลยนะ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ